นี้เราพร้อมที่จะทดสอบกันแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ วันนี้เราจะมาดูการซ่อมบอร์ดนะครับของ เครื่องลู่วิ่งนะครับ PowerTech นะครับ ซึ่งอาการที่มีคนแจ้งมานะครับ ก็คือเกิดการระเบิดเสียงดังนะครับ เป็นการช็อตเสียงดังมากนะครับ แล้วก็ส่งผลทำให้บอร์ดไหม้นะครับ แล้วก็มีไดโอดบิดเกิดการช็อตที่ขานะครับ ดังภาพที่ให้เห็นตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็เราทำการเปลี่ยนในส่วนของคาปานะครับ ซึ่งมันจะบวมนะครับ คาปาตัวใหญ่นะครับ คาปาตัวนี้น่าจะเป็นคาปาสตาร์ท นะครับ มันบวม มันนูนขึ้นมานะครับ ก็ทำการเปลี่ยน จากนั้นก็ จะทำการทดสอบนะครับ ทดลองนะครับ อาการที่มันเกิดขึ้นนะครับ จากการสังเกตของลู่วิ่งก็คือ ท่อส่งน้ำมันหล่อลื่นนะครับ มันหลุด น่าจะทำให้น้ำมันหล่อลื่นรั่วไปโดนอุปกรณ์นะครับ เข้าไปในส่วนของชุดมอเตอร์ แล้วทำให้เกิดการช็อตได้นะครับ ก็มาลองดูว่าในส่วนของชุดแผง control หลังจากการซ่อมแล้วนะครับ จะมีผลเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับ เราก็เห็นในส่วนของอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนมานะครับ ตอนนี้เราเพียงแค่ ป้อนไฟแล้วก็ต่อสัญญาณนะครับ ต่อสัญญาณไปยัง ข้างบนนะครับ ต่อจอ control ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู จอ control ข้างบนนะครับ ตอนนี้ ทำงานได้แล้วนะครับ เห็นแล้ว แต่ว่า เราต้องไปดูในส่วนของอุปกรณ์ทำงานแต่ละตัว ซึ่งมันมีส่วนแยกหลายส่วนมากนะครับ ก็คือในส่วนของชุด มอเตอร์ปั๊มนะครับ แล้วก็มอเตอร์ขับเคลื่อน นะครับ เราก็ต้องไล่ไปดูว่าแต่ละตัว มันจะพังเสียหายจากจุดไหนครับ ตอนนี้ถือว่าผ่านในการป้อนไฟแล้วก็ส่งไฟไปยังอุปกรณ์นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทำการต่อในส่วนของชุด ตัวจับเซ็นเซอร์ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ขับเคลื่อนสายพานนะครับ แล้วก็เราจะ ทดสอบในการทำงานดูนะครับ ว่ามอเตอร์สามารถสั่งการในการ ขับเคลื่อนได้หรือไม่นะครับ ครับนี่นะครับ ตอนนี้ ก็ทำการขับเคลื่อนแล้วนะครับ สายพานเราขับเคลื่อนได้นะครับ ความเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเพิ่มความเร็วนะครับ นี่ครับความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรากดไปที่สามดูครับ นะครับมอเตอร์ก็วิ่งได้ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับก็แปลว่า โอกาสที่ทำให้ชุด ในส่วนของแผง control เกิดความเสียหายน่าจะเกิดจากตัวมอเตอร์ ส่งน้ำมันหล่อลื่นนะครับ ครับตอนนี้เราทำการ ประกอบครบทุก อุปกรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ ยกมุมเอียงต่างๆมอเตอร์ทำงาน แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ ส่งน้ำมันหล่อลื่นให้กับสายพานนะครับก็ถือว่า ใช้งานได้ปกตินะครับ เราเพิ่มความเร็วนะครับเดี๋ยวเราเพิ่มความเร็วดู อย่างนี้ก็ได้นะครับ ทุกจุดนะครับใช้งานได้ครับ โอเคครับถือว่าการซ่อมครั้งนี้ ใช้งานได้ปกติครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ